ทดสอบครับทดสอบ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับต้องขอโทษเพื่อนๆนักลงทุนนะครับที่ไม่ได้เข้ามาทำการไลฟ์สดนะครับ หลายเวลาเลยนะครับเนื่องจากว่ามีภารกิจนะครับ มีภารกิจเร่งด่วนนะครับก็เลยไม่ได้เข้ามาคุยกับนักลงทุนนะครับการลงทุนความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำสินทรัพย์ทั้งหมดมาลงทุนนะครับแน่นอนการลงทุนกับสินทรัพย์ที่มี leverage สูงนะครับย่อมมีความเสี่ยงสูงเช่นกันนะครับแต่ว่าในทางกลับกันหากเพื่อนๆนักลงทุนนะครับมี Money Management นะครับบริหารจัดการลงทุนของเพื่อนนักลงทุนนะครับก็จะสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับโบรกเกอร์ที่ผมจะได้แนะนำกับเพื่อนๆนักลงทุนวันนี้นะครับอยู่กับโบรกเกอร์ XM นะครับสำหรับโบรกเกอร์ XM นะครับพิเศษสุดนะครับฉลอง สิบห้า ปีนะครับ ของโบรกเกอร์นะครับชั้นนำที่มี การการันตีนะครับด้วยรางวัลมากมายนะครับจากเหตุผลทั้งหลายเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการแสดง Presentation ของ XM Market นะครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเพื่อนๆนักลงทุนท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับทางเราไม่ได้มาแนะนำหรือว่าชักนำชี้ชวนในการลงทุนนะครับการลงทุนขึ้นอยู่กับความตัดสินใจของเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับว่าจะตัดสินใจที่จะสมัครใช้งานหรือเปล่านะครับต้องอ่านเงื่อนไขนะครับ ต้องอ่านเงื่อนไขการลงทุนนะครับเนื่องจากว่าการลงทุนที่มี leverage นะครับแล้วก็ margin สูงนะครับย่อมมีความเสี่ยงสูงแน่นอนนะครับสำหรับโบรกเกอร์ เอ เอ็ม Market เอ่อ XM นะครับสำหรับโบรกเกอร์ XM นะครับฉลอง สิบห้า ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดเอ่อ forex คู่เงินต่างๆนะครับเอ่อ ยู เอส ห้าร้อยนะครับ Gold นะครับ Coffee กาแฟต่างๆนะครับหรือว่าแม้แต่ Apple นะครับตลาดหุ้นชั้นนำนะครับ ของอเมริกานะครับก็สามารถที่จะเทรดบนโบรกเกอร์ XM ได้นะครับสำหรับโบรกเกอร์ XM นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับผ่านเทรดเดอร์หลาย หลายประเทศทั่วโลกนะครับเนื่องจากว่า XM นะครับมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองนะครับสามารถเทรดบนแอปพลิเคชันของ XM ก็ได้นะครับพิเศษสุดนะครับสำหรับโบรกเกอร์ XM นะครับโบนัสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสูงสุดถึง ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับสำหรับโบนัสนะครับกำไรที่ได้จากการเทรดนะครับสามารถถอนได้นะครับแล้วก็ โบนัสนะครับสามารถใช้ในการลากได้นะครับหากเราโดนลากนะครับก็สามารถใช้โบนัสในการลากได้นะครับผมโอเคนะครับมาดูนะครับ ต่อมานะครับสำหรับ XM นะครับก็จะประกอบด้วยการแข่งขันตามฤดูกาลนะครับในการเทรด XM นะครับมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็พิเศษสุดนะครับทำสามารถที่จะ Copy Trade จากเทรดเดอร์ชั้นนำ ทั่วโลกได้เลยนะครับผมถึง หนึ่งแสน คนนะครับที่ทำเป็น social trade กับ Copy Trade นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็สำหรับโบรกเกอร์ XM นะครับ XM นะครับมีการเทรดนะครับดำเนินการด้วยแพลตฟอร์มของ XM มากกว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด พันล้านนะครับผมแล้วก็มีการปฏิเสธคำสั่งไหมไม่มีนะครับผมแล้วก็ ขอคำสั่งถอนเงินนะครับอนุมัตินะครับอนุมัติโดยอัตโนมัติถึง เก้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มี spread ที่แคบนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงนะครับในการเทรดนะครับขึ้นอยู่กับประเภทของบัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชี spread บัญชี ultra low นะครับบัญชี standard ต่างๆนะครับผมแล้วก็ดำเนินการ ได้อย่างเหนือระดับนะครับถอนอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนของเอ่อ XM นะครับว่า dashboard ของ XM นะครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับถ้าเพื่อนๆนักลงทุนสมัคร ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อนๆทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการกรอก username password เข้าไปนะครับ กรอกอีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่าน password ที่เรากำหนดให้เข้าไปนะครับแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ คลิกเข้าสู่ระบบนะครับก็จะไปเจอในส่วนของการยืนยันตัวตนนะครับสองชั้นนะครับชั้นที่สองนั่นเองนะครับโดยคำสั่งที่จะยืนยันตัวลงตัวตนนะครับจะส่งเข้าเมลของเรานะครับเราก็ทำการ ไป Copy นะครับรหัสที่ส่งเข้าเมลของเรานะครับมาใส่ในช่องในช่องนี้นะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับก็จะเห็นในส่วนของที่เป็นแดชบอร์ดนะครับด้านซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Market นะครับหรือว่าการเทรดนะครับออเดอร์ที่เราเปิดไว้นะครับแล้วก็สำรวจตลาดนะครับแล้วก็ Copy Trade นะครับแล้วก็การแข่งขันนะครับทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆของ XM นะครับผม ส่วนด้านขวานะครับมุมขวาบนสุดนะครับก็จะเป็น ในส่วนของการแจ้งเตือนต่างๆนะครับแล้วก็กระเป๋าเงินนะครับของเรานะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นคะแนนต่างๆของ XM นะครับผมแล้วก็ในส่วนการตั้งค่าต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถ เลือกในส่วนของที่เปลี่ยนภาษาได้นะครับ เปลี่ยนภาษาในที่นี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้หลายหลากหลายภาษาเลยนะครับ หลากหลายภาษาเลยนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับว่าจะต้องการเปลี่ยนกี่ภาษานะครับหากเพื่อนๆนักลงทุนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับสามารถเข้ามาชมนะครับการไลฟ์สดนะครับการ นะครับการวิเคราะห์ทองคำนะครับกับ XM นะครับว่าค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ ผมขอแชร์ก่อนนะครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับชมการไลฟ์สดนะครับการเทรดทองคำหรือว่าโกนะครับกับผม thongchai trader นะครับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับวันที่สิบสามนะครับกุมภาพันธ์ปีสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ กับผม thongchai trader นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มที่เป็น dashboard ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประเภทนะครับ สถานะของเรานะครับ ว่าเราเทรดถึงขั้นนี้จะได้สถานะไม่ว่าจะเป็น bronze นะครับ silver ทองคำนะครับพรีเมียมนะครับ หรือว่า S นะครับ โอเคครับ กลับมาดูในส่วนของหน้ากราฟนะครับหน้ากราฟอันนี้คือเพื่อนๆนักลงทุนสามารถเปิดบัญชีบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ผมโดยคลิกเปิดบัญชีนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดบัญชีใหม่นะครับหรือว่าเปิดบัญชีทดลองก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการสมัครใจของเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองมาเปิดบัญชีทดลองดูนะครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ ผมสามารถทำตามได้เลยนะครับเปิดบัญชีทดลองนะครับ บริหารการเงินฝากเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการฝากเงินนะครับ การฝากเงินประเภทต่างๆนะครับสำหรับบัญชีทดลอง อันนี้ก็จะเป็นบัญชีทดลองนะครับ ตั้งค่ายอดเงินคงเหลือนะครับ อันนี้คือผมจะเพิ่มยอดเงินเข้าไป หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับสำหรับบัญชีทดลองนะครับ โอเคนะครับ ต้องขออภัยนักลงทุนนะมือผมไปสู่ใส่ ยู เอส บี นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเข้าทำการเข้าออเดอร์หนึ่งออเดอร์นะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ ผู้ลงทุนสามารถกำหนดจำนวนออเดอร์บริเวณโซนนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการทดสอบไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ โดยผมจะทำการตั้ง ที พี วิธีการตั้ง ที พี ง่ายนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนก็ขยับเมาส์ไปที่ ที พี นะครับ แล้วก็ดึงเส้น ที พี ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถขยับมาดึง เอส แอล ลงมาด้านล่างนะครับเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะทำการเปิด ที พี เอส แอล ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการกด Order Buy ไปหนึ่ง Order นะครับสำหรับการเทรด Gold Market ประจำวันนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสลับมาดูในส่วนของโปรแกรมที่เป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ว่าทิศทางราคาทองคำนะครับ ผมจะทำการวิเคราะห์ในส่วนของโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ว่าหน้าราคาปัจจุบันนะครับทิศทางราคาทองคำเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ ตอนนี้นะครับออเดอร์ที่ผมบวกแล้วผมบอกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ โดยผมทำการเข้าหลายวันเลยนะครับ เมื่อประมาณวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ราคาทองคำได้ทำ new high ตลอดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อถึงจุด new high สูงสุดนะครับ ราคาทองคำมีการเทขายลงมานะครับ ซึ่งเป็นการเทขายทำกำไรลงมานะครับนั่นราคาปัจจุบันราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนี้จะเป็นบริเวณ demand zone ผมขอตีตีเส้น demand zone ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็บริเวณที่จุด all time high สูงสุดนะครับ บริเวณเส้นนี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนจะเห็นได้ว่านะครับ ราคาพยายามนะครับที่อยากขยับปรับตัวลงมานะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทะลุ เส้นที่เป็น supply ขนาดใหญ่นะครับที่ประมาณห้า ห้าพันหนึ่งร้อยนะครับประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวผมขอขยับแป๊บหนึ่งนะครับบริเวณนี้ถือว่าเป็นบริเวณที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับเนื่องจากว่ามีการไปทดสอบหลายครั้งมากนะครับแล้วก็เป็นบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่จุด จิตวิทยาหลักร้อยนะครับที่ไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะครับ บริเวณโซนนี้นะครับบริเวณโซนนี้นะครับก็คือบริเวณ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดขอย่อลงแป๊บหนึ่งนะครับจะได้เห็นกราฟชัดเจนนะครับ โอเคนะครับบริเวณนี้นะครับถือว่าเป็นบริเวณ supply zone ขนาดใหญ่นะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เป็น supply zone ขนาดใหญ่นะครับ ก็คือถ้าสามารถยืนอยู่เหนือหนึ่ง ห้าพันหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับอาจจะกลับขึ้นไปเป็นหน้า buy นะครับเป้าหมายถัดไปนู่นเลยนะครับ บินยาวเลยนะครับเป้าหมายถัดไปนู่นเลยครับถ้าทะลุบริเวณที่เป็น supply zone บริเวณย่อยๆบริเวณโซนราคานี้นะครับเป้าหมายถัดไปก็คือ ห้าพันสองร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์นะครับอันนี้คือเป็นเป้าหมายถัดไปของราคาทองคำนะครับผม โอเคนะราคาปัจจุบันก็ยัง sideway นะครับพยายามที่จะทะลุกรอบ sideway นะครับเนื่องจากว่า sideway มาบริเวณเนี้ยหลายชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตีกรอบ sideway นะครับจะสามารถยืนอยู่เหนือกรอบ sideway บริเวณเส้นสีขาวบริเวณโซนนี้ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ เนี่ยจะสามารถยืนอยู่เหนือได้หรือเปล่านะครับถ้ายืนอยู่เหนือเป้าหมายถัดไปนู่นเลยนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับต้องลุ้นกันนะครับที่ time frame หนึ่งชั่วโมงจะสามารถที่จะไปยืนอยู่เหนือบริเวณที่เป็นจุด sideway นะครับบริเวณ sideway ที่ผมได้ทำการตีเส้นสองเส้นไว้หรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับของตลาดวันศุกร์นะครับ ตลาดวันศุกร์สุดสัปดาห์เลยนะครับ ต้องลุ้นนะครับว่าจะสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณกรอบบริเวณโซนที่เป็น supply zone หรือว่าเป็นบริเวณที่เป็นแนวต้านขนาดใหญ่ได้หรือเปล่านะครับแนวต้านขนาดใหญ่นะครับก็คือจะอยู่บริเวณโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการตีกรอบให้กับเพื่อนๆนักลงทุนดูนะครับบริเวณโซนนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เป็นแนวต้านขนาดใหญ่นะครับถ้าสามารถไปยืนอยู่เหนือบริเวณโซนราคานี้นะครับเป้าหมายถัดไปนั่น ห้าพันหนึ่งร้อย เลยนะครับต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆนักลงทุนอาจจะตัดสินใจนะครับถ้าปิดบริเวณโซนราคานี้มีการย่อลงมานะครับเพื่อนๆนักลงทุนอาจจะพิจารณาในการช้อน B ขึ้นไปนะครับโดยตั้ง เอส แอล ไว้ที่ประมาณ สี่เก้าสามหนึ่ง เลยก็ได้นะครับบริเวณโซนราคานี้ต้องลุ้นว่าจบชั่วโมงนี้นะครับจะสามารถยืนอยู่เหนือกรอบ สีเขียวได้หรือเปล่านะครับจะสามารถยืนอยู่บนกรอบสีเขียวได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขยับมาดูในส่วนของ Dashboard XM นะครับในส่วนของ Dashboard XM นะครับพิเศษสุดนะครับสำหรับ Dashboard XM นะครับเพื่อนๆนักลงทุนมาที่ เอ่อไหนเอ่อการเทรดหรือว่าตลาด มาดูในส่วนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับเนื่องจากว่าพิเศษสุดนะครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับที่จะสมัครเข้ามาทำสำหรับโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นของ XM นะครับ ไม่รู้ออกไปแล้วหรือเปล่า ครับโปรโมชั่นอันฝาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดูลิงก์ก่อนนะครับอ๋อโอเคเจอแล้วนะครับเนี่ยสำหรับปลดล็อกได้สูงสุดนะครับสำหรับตรุษจีนนี้นะครับมีการฉลองนะครับความเฮงแบบจัดเต็มนะครับพร้อมโบนัสรายสัปดาห์นะครับเพื่อนๆลองเช็คที่เป็น banner ตรงนี้เข้ามานะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะแสดงในส่วนของที่จะทำให้เราลงทะเบียนนะครับสำหรับการรับโบนัสเงินฝากนะครับ รวบรวมถึง ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับข้อเสนอนะครับนี้จะหมดอีก สามสิบแปด วัน เจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที สี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับวิธีการลงทะเบียนง่ายทีเดียวนะครับเพื่อนๆลงทุนมาที่ลงทะเบียนเลยนะครับหรือก่อนที่จะลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆลงทุนสามารถมาดูในส่วนของดูรายละเอียดนะครับว่ารายละเอียดในส่วนของโปรโมชั่นนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับรายละเอียดของโปรโมชั่นนี้นะครับรับเงินฝากรวมถึงสูงสุดถึง ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเตรียมพร้อมกับโบนัสรายสัปดาห์ที่หนึ่งของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรด Forex นะครับทองคำ โลหะเงินนะครับ บี ที ซี ยู เอ่อ บี ที ซี อี ยู อาร์ นะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ บี ที ซี เจ พี วาย นะครับอันนี้คือเป็นคู่เงิน เยนเหรียญดิจิตอลที่เป็น bitcoin นะครับผม บี ที ซี เจ ดี พี นะครับตามที่ให้บริการนะครับเพื่อรับโบนัสเงินฝากประจำสัปดาห์นะครับ เอ่อเพียงเทรดนะครับอย่างน้อยสองหลอตนะครับคือเพียงเทรดอย่างน้อยรวมกันสองหลอตนะครับ ก็จะรับโบนัสเงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับและโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดถึง สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับได้ทันทีนะครับยิ่งเทรดมากเท่าไหร่นะครับยิ่งได้รับโบนัสเงินฝากเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับคือยิ่งเทรดมากนะครับยิ่งได้รับโบนัสเงินฝากมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม และเมื่อเทรดจนครบห้าสิบหลอตนะครับก็จะได้รับโบนัสรวมสูงสุดถึง แปดพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแบบจัดเต็มไปเลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถศึกษาได้ที่หน้าโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าแสดงโปรโมชั่นนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับปลดล็อกโบนัสเงินฝากสูงสุดถึง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการรับโบนัสนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเทรดสินทรัพย์รวมกันนะครับภายในเจ็ดวันนะครับเพื่อให้ยอดปริมาณการเทรดถึงเป้านะครับโบนัสของคุณนะครับแล้วก็รับโบนัสนะครับแบบตั้ง ตั้งแต่สัปดาห์ถัดไปนะครับตั้งแต่สัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ต้นสัปดาห์ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถัดไปนะครับก็คือเราเทรดสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับก็อย่าไปเลิกได้โบนัสอีกทีประมาณวันจันทร์นะครับแล้วก็ลุยต่อตามขั้นตอนที่สองที่สามซ้ำกันนะครับจนให้ครบนะครับจนถึงสูงสุดนะครับจนถึงได้รับโบนัสเงินฝากสูงสุดถึง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับยิ่งเทรดมากยิ่งได้มากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเทรดหลอตต่ำๆนะครับอย่างน้อย ต่อสัปดาห์ต้องได้สองหลอตห้าหลอตสิบหลอตนะครับห้าสิบหลอตนะครับถึงจะได้ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม รับโบนัสของคุณนะครับเราสามารถคลิกที่ปุ่มก็ได้นะครับรับโบนัสของคุณนะครับคลิกที่ปุ่มรับโบนัสนะครับเพื่อนๆก็ทำการลงทะเบียนนะครับแล้วก็เลือกประเทศที่เพื่อนๆอยู่อาศัยนะครับแล้วก็อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับแล้วจากนั้นก็ทำการลงทะเบียนแค่นี้ก็จบเลยนะครับหากเพื่อนๆนักลงทุนท่านไหนนะครับที่ต้องการรับโบนัสเงินฝากจำนวน ห้าหมื่น จำนวนเท่าไหร่ห้าหมื่นสองพัน ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสมัครให้ เอาลิงก์สมัครนะครับไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคกลับมาสู่ในส่วนของการเว็บบอร์ดนะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆก็ทำการคลิกที่ลงทะเบียนเลยนะครับลงทะเบียนเลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการลงทะเบียนง่ายนิดเดียวนะครับตอนนี้ทำการลงทะเบียนกดปุ่มง่ายนิดเดียวนะครับกดปุ่มปุ๊บนะครับก็จะแสดงความก้าวหน้าในการเทรดนะครับว่าแต่ละสัปดาห์นะครับเราสามารถเทรดครบสองหลอดได้หรือเปล่านะครับเพื่อปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับหลังจากถึงสัปดาห์นะครับอันนี้แต่ละสัปดาห์นะครับแต่ละสัปดาห์มาถึงดูสัปดาห์สุดท้ายถ้าเราปลดล็อกมานะครับได้สูงสุดถึง ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็ทำการเทรดนะครับเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสเงินฝากรวมกันมากกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับโอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับการลงทุนความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำสินทรัพย์ทั้งหมดมาลงทุนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า